สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านขึ้นเขาขึ้นป่ายางไปเก็บลูกชกกันนะคะ ลูกชกขี้หนูนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่หายากมากๆเลยค่ะ กว่าเราจะได้ลูกชกขี้หนูมามันไม่ง่ายกันเลยจริงๆค่ะ และนี่ก็จะเป็นลักษณะของต้นลูกชกขี้หนูนะคะ พวกเรานะคะก็ทำการขอยลูกของลูกชกขี้หนูลงมาค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะเอาลูกชกไปต้มนะคะ เพื่อจะได้น้ำมาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเอาไปทำผ้ามัดย้อมค่ะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็จะทำผ้ามัดย้อมมัดตามใจชอบของพวกเราเลยค่ะ เมื่อน้ำลูกชกที่เราต้มไว้เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผ้าที่เรามัดย้อมเอาไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะกวนอยู่ตลอดเวลาในระยะเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการกรองน้ำปูนน้ำสนิมนะคะ เพื่อให้ผ้าของเรานะคะมีสีที่แตกต่างกัน และเราก็จะเอาผ้ามาแช่เอาไว้นะคะ แล้วเรานะคะก็จะเริ่มแกะยางออกจากผ้าที่เรามัดย้อมเอาไว้นะคะ เพื่อเกิดลวดลายที่สวยงามต่อไปค่ะ เรานะคะก็จะเปิดน้ำใส่กะละมังไว้อีก1กะละมังนะคะ แล้วก็เอามาซักค่ะ บิดให้แห้งนะคะ แล้วก็จะเอาไปตากกันค่ะ รอผ้าแห้งนะคะ เราก็สามารถนำไปตัดเป็นชุดได้ค่ะ และนี่ก็คือการทำสบู่จากลูกชกขี้หนูนะคะ เราก็จะทำการหั่นกลีเซอรีนนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในโหลสแตนเลสนะคะ เพื่อจะเตรียมขึ้นไฟค่ะ นี่ก็คือน้ำลูกชกนะคะ ที่เราได้สกัดเอาไว้แล้วนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือ 1 ช้อนชา แล้วเรานะคะก็จะทำการเปิดเตาแก๊สแล้วก็คนนะคะ จนกว่าน้องจะละลายค่ะ เมื่อสบู่ละลายเข้าที่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำสบู่ไปใส่ลงในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ มีฟองนะคะ เราก็จะตักฟองออกค่ะ พอสบู่แข็งตัวแล้วเราก็สามารถนำสบู่ไปใช้ล้างมือหรือว่าถูตัวก็ได้ค่ะ